สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาใช้นำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะสูตรเสมอนะคะสูตร สิบหก สิบหก นะคะแล้วก็ สิบหกเนี่ยมาใช้กับ ต้นทุเรียนหรือแปลงทุเรียนของเรานะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะครูทับทิมจะเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่า คำว่าปุ๋ยสูตรเสมอสูตร สิบหก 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 มันคืออะไรนะคะก็คือ เอ็น พี เค เนาะถ้าเป็นปุ๋ยเคมีก็คือ เอ็น พี เค ก็คือปุ๋ยที่นะคะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมอย่างละ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเพื่อนๆซื้อก็ประมาณถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะคะก็โลหนึ่งก็สามสิบกว่าบาทนะคะถุงหนึ่งก็ก็ใช้ได้เยอะอยู่นะคะแต่ว่า ถ้าเรานะคะไม่อยากทำเกษตรแบบ มีสารเคมีนะคะเป็นเกษตรแบบอินทรีย์นะคะเหมือนที่สวนครูทับทิมนี่แหละนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะนะในคลิปก่อนหน้าหรือคลิปต่างๆที่ครูทิมนำเสนอไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะแล้วก็มีตัวนี้แหละนะคะ คลิปก่อนหน้าเพื่อนๆไปดูได้นะคะครูทิมพาเพื่อนๆนะคะทำ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสูตรเสมอสูตร สิบหก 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 นะคะ แต่วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมามาใช้หรือมาฉีดพ่นกับแปลง แปลง สวนทุเรียนของครูทับทิมนะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะถ้าเป็นสูตร สารเคมีหรือปุ๋ยเคมีก็จะเป็นสูตรที่ใช้ในการบำรุงทุกส่วนของพืชเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นลำต้นใบหรืออะไรหรือผลหรือผลนะคะก็จะดก นะคะหรือใบนี่เขียวนะคะ แต่ว่าตัวนี้เรามาใช้เป็นจุลินทรีย์นะคะก็ใช้กับต้นทุเรียนที่เราเพิ่งปลูกนะคะได้ไม่นานนะคะเราปลูกมาได้ไม่นานแล้วก็เราก็จะพยายามใช้ ปุ๋ยเหล่านี้ในการฉีดพ่น อ่าทีนี้มาดูวิธีการนะคะในการ ใช้นะคะก็เอาส่วนผสมนะคะลงไปในถังถังสีฟ้าที่เพื่อนเห็นนี่แหละค่ะก็ ปริมาณจริงๆแล้วก็ประมาณ สามสี่ ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะอันนี้ก็อาจารย์สุภกิจก็กะประมาณนะคะประมาณเอานะคะ วิธีการใช้นะคะโอเคนะคะ แล้วพวกเราไปดูวิธีการฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆนะคะอันนี้ผสมแล้วนะคะก็จะเขย่าเขย่าใช่ไหมคะอาจารย์ ต้องเขย่าก่อนนะคะเราจะเอาไปใช้กับต้นทุเรียนเราวันนี้นะคะโอ้ล้ม เราทำไม่เยอะนะคะเรามีเยอะแต่ก็เวลาใช้ก็ปริมาณในการใช้เพื่อนๆก็อย่าไปใช้บ่อยนะคะ สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งใช้ครั้งหนึ่งอย่างเช่นอาจารย์สุภกิจก็จะมาฉีดพ่นนะคะก็เสาร์อาทิตย์ก็มาฉีดพ่นนะคะอาทิตย์ละครั้งเดี๋ยวจะให้จะพาเพื่อนๆนะคะไปดูต้นทุเรียนที่เราอ่าเริ่มใช้น้ำอ่าหมักสูตร สิบหก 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 นะคะ อ่าวันนี้เราก็มาใช้กับต้นทุเรียนลองดูนะคะ ก็ใช้มาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เพิ่งมีโอกาสได้พาเพื่อนๆมาดูวิธีการใช้แล้วก็การฉีดพ่นนะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์น้ำสาวข้าวสูตรเสมออ่าเปรียบเสมือนอ่าสูตรปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ที่พูดไปนะคะอ่าทีนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการฉีดพ่นนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ฉีดพ่นไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนเพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะอ่าต้นทุเรียนถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปก่อนหน้านะคะอ่าต้นทุเรียนแปลงนี้เราปลูกใน ในสวนยางพารานะคะอ่ะกลับไปดูคลิปก่อนหน้าได้นะคะ วิธีการปลูกนะคะ อ่า เริ่ม แตกยอดหรือยังนะคะ อ่า ไปแล้วนะคะ ตามไม่ทันเลย นะคะตอนนี้เริ่มเพื่อนๆจะเห็นว่าเราปลูกได้สองเดือนเต็มแล้วใช่ไหมคะอาจารย์สุภกิจ ทุเรียน จะร่วงหรือจะจะลุ่งนะคะ ทุเรียนในแปลงสวนยางพารานะคะ แตกยอดแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะเดี๋ยวให้เพื่อนดูใกล้ถ้าเริ่มแตกยอดแล้วนะคะ อ่าแสดงว่ารากเขา เดินแล้วอาจารย์สุภกิจบอกนะคะ อ่าก็ เป็นอ่าการทำการเกษตรแบบ ลองดูนะคะ เพื่อนๆเราจะใช้ อาชีวภาพที่เรามีอยู่นี่แหละนะคะ นี่ถ่ายเพื่อนดูนะคะ อันนี้ สองเดือนเต็มนะคะ จะรอดหรือจะร่วงนะคะเพื่อน นะคะ <laughs> นี่นะคะ ปลูกไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามาเล่าเพื่อนๆฟังนะคะว่า เรามาใช้กับแปลงทุเรียนนะคะ อ่ะเขาก็เริ่ม แตกยอดแล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นทุเรียนอายุสองเดือนนะคะ ที่เราใช้การฉีดพ่น นะคะ โดยใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เราปลูกไม่เยอะนะคะเพื่อนๆเราปลูกเพื่อเป็นแปลงทดลองนะคะ เพราะว่าเรา อยากรู้ว่าถ้าเราปลูกใน แปลงสวนยางพาราเนี่ยมันจะได้ผลไหมนะคะ โซนอื่นก็จะเป็นผลไม้อย่างอื่นนะคะเพื่อนแล้วก็มาลองดูอันละหกเจ็ดต้นนะคะ เราจะถ่ายเพื่อนดูในโอกาสต่อไปนะคะ อันนี้มาดูทุเรียนก่อนนะคะ การฉีดพ่นนะคะ อ่าซูมให้ดูนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดต้น การฉีดพ่นก็ตั้งแต่ปลูกมานี่นะคะอาจารย์สุภกิจก็ ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้ง นะคะ เราปลูกได้ประมาณสองเดือนแล้วนะคะ ประมาณสองเดือนอ่าช่วงแรกๆที่เราปลูกก็ฝนไม่ค่อยตกนะคะอาจารย์ก็จะมาบางทีก็สามสี่ห้าวันก็มานะคะ ก็มาฉีดพ่นให้เขานะคะ อ่าก็ อ่า เริ่มแตกยอดละ สองเดือนนิดหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะยังไงนะคะเราก็ ทดลองไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นแปลงที่ อีกแปลงหนึ่งนะคะที่นำ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวมา ฉีดพ่นนะคะ ตลอดนะคะช่วงนี้ฝนตกก็ก็ฉีดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนนะคะเพราะว่า ก็เป็นการ เร่ง ใบนะคะอย่างที่บอกนะคะว่า เอ็น พี เค หรือสูตรเทียบเท่าสูตร สิบหก สิบหก นี่เขาจะเร่งทุกส่วนของต้นไม้ใช่ไหมคะเพื่อน นะคะ เร่งราก เร่งยอดเร่งใบเร่งผลนะคะ อ่าอย่างเช่นเราฉีดพ่นในใบเขายังไม่นี่เราก็จะพยายามให้เขาได้รับ ปุ๋ยตัวนี้ให้เยอะที่สุดนะคะเขาจะได้ มีอาหารนะคะใบเขาจะได้เขียวแล้วก็แตกยอดกันนะคะ อันนี้ก้อนเงินก้อนคำเนาะ <laughs> ก็ ใช้สองอันเลยนะคะเพราะเขาต้นใหญ่ แอบมาดูนะคะ ปลูกไม่เยอะนะคะเพื่อนๆปลูกแค่เจ็ดต้นนะคะ ถ้ามัน work นะคะระบบน้ำเราก็จะ ดูระบบน้ำอีกทีหนึ่งนะคะกำลังคิดกันอยู่นะคะว่าแล้งนี้เราจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ ให้พืชเราได้เจริญเติบโต นะคะโอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามครูเกษตร Channel นะคะ เพื่อดูคลิปดีๆนะคะติดตามดูว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงรอกินทุเรียนด้วยกันนะคะหรือจะเป็นยังไงอันนี้ก็แตกยอดนิดๆแล้ว โอเคค่ะสวัสดีค่ะ